สวัสดีค่ะ ครูแป๋ว สุพิญญา สุรัตนารักษ์ค่ะ หรือที่รู้จักกันในไลฟ์สดว่า มาดามแป๋วรักสุขภาพนะคะ ตอนนี้นะคะ on air อยู่ที่ อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาค่ะนะคะ อยู่ในบ้านสวนนะคะ ซึ่งอากาศดีมากนะคะ เนี่ยดูสิคะ ครูแป๋วนะคะ วันนี้ค่ะ เรานะคะมาที่นี่นะคะ เพื่อมาดูแลภารกิจนะคะ สุขภาพให้กับท่านพ่อท่านแม่ของครูแป๋วนะคะ ท่านอายุเยอะแล้วค่ะ แปดสิบสาม นะคะ แล้วเราก็ตอนนี้ก็ เราก็ ไม่ได้ทำงานประจำแล้วนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเราก็นะคะเป็นงานอิสระค่ะ เป็นงานอิสระที่เราไม่ต้องลงทุนเลยค่ะ เราแค่ลงทุนกับตัวเอง ลงทุนกับสุขภาพตัวเองค่ะนะคะ ทุกอย่างค่ะอยู่ในระบบหมดเลยค่ะ เราไม่ต้องเช่าหน้าร้านค่ะ เราไม่ต้องจ้างลูกจ้างนะคะ เราไม่ต้องมีสต็อกค่ะ และเราก็ไม่ได้ จัดส่งเองทุกอย่างมีหมดพร้อมค่ะ นั่นก็คือธุรกิจนิกฟู้ดนะคะ ฉะนั้นวันนี้ครูแป๋วเดินเข้ามาในธุรกิจนิกฟู้ดเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยเรามาด้วยสุขภาพนะคะ ด้วยสุขภาพด้วย เพราะว่าเราเห็นว่าผลิตภัณฑ์ของที่นี่ค่ะ เขามีความโดดเด่นในเรื่องของโอเมก้า สาม นะคะ ซึ่งสกัดมาจากนะคะ น้ำมันนะคะจากถั่วดาวอินคา มาจากยอดดอยสูงนะคะ เชียงใหม่เลยค่ะนะคะ ซึ่งโรงงานของเราค่ะ อันนี้นะคะครูแป๋วพูดได้เต็มปากเลยว่าโรงงานของเราค่ะ อยู่ที่ระยองนะคะ ผลิตเจ้าอ่าโอเมก้า สาม ตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยนะคะ เพื่อนะคะเพื่อให้นะคะคนไทยเนี่ยค่ะได้มีสุขภาพดีครูแป๋วมารู้จักผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้เนื่องจากนะคะครูแป๋วรู้จักพี่โค้ชพี่ตามุมสวยค่ะนะคะ เราอ่าสนิทกันแล้วค่ะนะคะ เราเป็นอ่าลูกค้าด้วยกัน แล้วก็เราสนิทกันแล้วเราก็มานะคะครูแป๋วก็ได้ตัวนี้ค่ะนะคะพี่ตาแนะนำมาว่ามันดีต่อสุขภาพยังไง เมื่อเราได้เข้ามาเรียนรู้ได้เข้ามาศึกษาค่ะครูแป๋วก็เชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ตัวนี้มากเลยนะคะ เมื่อเราเริ่มได้ลองกินเข้าไปนะคะ ตอนแรกนะคะ เมื่อก่อนเนี้ยครูแป๋วเป็นอ่า เยื่อนะคะ เยื่อตาอ่าเขาเรียกว่าต้อลมค่ะนะคะสองข้างเลยค่ะนะคะ ตรงหัวตาทั้งสองข้างเลย ซึ่งตอนนั้นเนี่ย หลายปีมาแล้วนะคะ เมื่อหลายปีมาแล้วเนี่ยเราเป็นมานาน แล้วก็มันก็จะระคายเคืองน้ำตาเราก็จะน้อยเนาะน้ำตาน้อยทำให้ระคายเคืองตาแห้งนะคะ เมื่อเรามาได้รู้จักผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะนะคะครูแป๋วก็กินมานะคะ กินมาทุกวันเลยค่ะ วันละสองนะคะสอง topper ค่ะ อ่า ต่อมื้อนะคะ สอง topper นี่ต่อมื้อเท่ากับว่าวันหนึ่งเนี่ย หก topper เลยค่ะนะคะ กินอยู่ประมาณ สาม เดือนครึ่งค่ะ เมื่อเรามาดูค่ะ เยื่อตาที่มันเป็น อ่า เยื่อตาของต้อลมค่ะ หายเกลี้ยงเลยค่ะ นี่แหละนะคะ มันดีต่อสุขภาพจริงๆ ซึ่งเราก่อนหน้านี้เราไม่เคยสังเกตนะ พอเราเห็น อุ๊ย มันหายไปแล้ว อา สองข้างเลยนะคะ หายไป โอ้โห ดีมากๆ และครูแบบก็กินมาเรื่อยๆค่ะ มันก็จะดีกับสุขภาพเราส่วนอื่นด้วยนะคะ ผิวผมเล็บเราแข็งแรงค่ะนะคะ ตอนนี้ค่ะ ผมจากที่เวลาเราสระแล้วเคยร่วงเยอะๆนะคะ ร่วงน้อยลงนะคะ มีลูกผมขึ้นด้วยนะคะ มีลูกผมขึ้นด้วย แล้วก็ อ่า ผิวของเรานะคะ ผิวของเราก็ออร่าค่ะนะคะ เวลาเราไปถ่ายรูปเนี่ย ตัวเราจะเด่นขึ้นมาเลยนะคะ และเล็บเราก็แข็งแรงค่ะ เมื่อก่อนนี้ครูแป๋วทาเล็บมาตลอดเลยค่ะ แต่ตอนนี้ค่ะเราก็อยากโชว์เล็บ อ่า เนื้อเล็บสวยๆ สีชมพูนะคะ ครูแป๋วก็อยากโชว์เล็บค่ะ ก็เลยตอนนี้ก็ไม่ทาค่ะ ไม่ทานะคะ และทุกอย่างมันดีกับตัวเรามากๆเลยนะคะ เราก็นำเอาสิ่งเหล่านี้ค่ะ มาให้กับคนที่เรารักค่ะ ครูแป๋วก็ให้พ่อกับแม่ทานด้วยค่ะนะคะ ตอนนี้ก็ทานมาแล้วหนึ่งเดือนนะคะ จากแม่ที่เคยบ่นปวดเข่าตลอดนะคะ เมื่อก่อนโทรหาเวลาคุยกันเขาก็จะบ่นว่าเขาปวดเข่าเนาะ เราก็ส่งมาให้เขา แต่เขาก็ไม่กินเนาะ ไม่กินค่ะ แต่ตอนนี้ค่ะ พอเราเข้ามาดูแลเขาจริงจัง เราให้เขากินอย่างจริงจังค่ะ เดี๋ยวนี้ไม่บ่นเลยค่ะว่าปวดเข่านะคะ ส่วนพ่อเนี่ย เป็นโรค อ่า เขาไม่ใช่เป็นโรค เขาเป็นหอบค่ะ เขาเป็นหอบนะคะ ไปสวนลงสวนเนี่ยก็ขึ้นมาก็จะเหนื่อยหอบตลอดนะคะ ครูแป๋วก็ให้ทานพร้อมกันเลยค่ะ ทั้งคู่เลยนะคะ ตอนนี้ก็ดีขึ้นค่ะ รู้สึกเขากระฉับกระเฉงกระปรี้กระเปร่านะคะ และก็ไม่ อาการเหนื่อยๆเนี่ยก็ไม่ค่อยเหมือนเมื่อก่อนแล้วค่ะ ดีต่อสุขภาพมากๆ ฉะนั้นค่ะ วันนี้ค่ะ ครูแป๋วมั่นใจแล้วก็เชื่อมั่นแล้วก็ อ่า ศรัทธาในสินค้าตัวนี้มากๆนะคะ และเราคิดว่านี่แหละคืออาหารเพื่อชีวิตจริงๆ เขาคืออาหารที่ดูแลถึงระดับชั้นลึกถึงเซลล์ของเราเลยค่ะนะคะ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ เขาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการผลิตมาอย่างมาตรฐานนะคะ มีเลขที่จดแจ้ง มี อย.นะคะ มีฮาลาลค่ะนะคะ มั่นใจได้นะคะ มั่นใจในตัวผลิตภัณฑ์เลย แล้วก็ได้รับการรับรองนะคะ รางวัลค่ะ คุณภาพนะคะ ไอ เอส โอ เก้าพัน เวอร์ชันสองพัน นะคะ และได้รับรางวัลนะคะ เอ อี ซี ASEAN Award ด้วยนะคะ ฉะนั้น เขาคือผลิตภัณฑ์ที่ไม่ธรรมดาค่ะนะคะ ดูแลเราจริงๆ ดูแลเราสุขภาพเรานะคะ จากภายในสู่ภายนอกค่ะ ฉะนั้นครูแป๋วขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณเบิร์ตค่ะ ท่าน อ่า วรพงษ์ช้างลุกิจนะคะ ประธานบริษัทของเราค่ะ ซึ่งมีวิสัยทัศน์นะคะ ต้องการให้คนไทย หนึ่ง ล้านคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ และนะคะ มีความสุขนะคะ กับการดำรงชีวิตนะคะ เรามาถูกทางแล้วค่ะ ครูแป๋วและครอบครัวค่ะ เราเดินมาถูกทางแล้ว เราคือหนึ่งในล้านนะคะ ที่มีสุขภาพแข็งแรง ฉะนั้นวันนี้ครูแป๋วขอบคุณค่ะ ขอบคุณบริษัทนิกฟู้ดจำกัด แล้วก็ขอบคุณนะคะ คุณเบิร์ตวรพงษ์ช้างลุกิจนะคะ ที่มอบสิ่งดีๆนะคะ ให้เรานะคะได้เอามาดูแลสุขภาพกันค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะ